เดี๋ยวนี้ของก็ใช้รถไว้
เออ สบาย
ค่ะกระตุ้มมากก็ออกเลย ยายอยากให้มันเกิด
เออ
ให้มันเรียบร้อย
เออ เรียบร้อยหมายความว่าจั่งใดคุณยาย
ก็เรียบร้อยคือของยายบอกว่าไล่เขมรลงข้างล่างซะ
อ๋อ
มันสิบ่ได้ยุ่งยาก
เออ
ดินเฮาก็เป็นดินเฮา
เออ
บ่แม่นมันว่าดินเฮาเขมรสิมาเอาไอ้ยายก็บ่มักคือกันค่ะ
อาๆ
ยายบ่มัก
เออ
เขาให้เขาไปอยู่ดินเขาซะอย่าสิมาอยู่ทั้งดินไทย
เออ
ว่าให้แม่ทัพเฮ็ดให้มันแล้ว เฮ็ดให้มันแล้วค่ะ
ทหารก็บอกว่าจึงให้ระวังไว้ด้วยช่วงวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ดูเพื่อนบอก
แล้วเราเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็เตรียมตัวทุกเวลาละ อยู่แถวเบญจลักษ์ไกลๆประมาณสามสิบกิโล ถ้าบางทีถ้าไม่รบกันหนักก็อยู่ตาม โดมที่บ้าน นั่ง หลบ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอแต่เจ้าหน้าที่ต้อง ทำให้เผด็จการไปเลย ไม่ต้องให้เข้ามาดีแล้ว ประชาชนทั่วทั้งประเทศก็บอกว่าไม่ดี ต้องปิด ถ้าไม่สงบอย่างนี้ไม่ครบแล้ว
นี่คือกลยุทธ์ที่สกปรกและขี้ขลาดที่สุด เมื่อมีรายงานยืนยันว่าทหารกัมพูชาได้เคลื่อนปืนใหญ่และรถถังเข้าไปติดตั้งในตัวปราสาทพระวิหาร โดยมีเป้าหมายที่เลวร้ายคือ การใช้มรดกโลกมาเป็นบังเกอร์หรือโล่กำบังให้กับตัวเอง เป้าหมายของพวกเขาก็คือ ถ้ายิงออกมาจากปราสาท แล้วไทยยิงตอบโต้กลับไปโดนตัวปราสาท พวกเขาก็จะสามารถนำภาพไปฟ้องชาวโลกว่า ไทยทำลายมรดกโลก เป็นการสร้างกับดักเพื่อใส่ร้ายเราตั้งแต่ต้น และเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ เสียงสะท้อนจากชาวบ้านในพื้นที่ก็ชัดเจนครับ โดยเฉพาะยายน้อยแม่ค้าส้มตำที่พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ไล่เขมรลงทางล่างซะ ดินเราก็เป็นดินเรา อย่ามาอยู่ดินไทย เป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ยอม แต่ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องที่น่าปวดหัวจากคนในครับ เมื่อมีไรเดอร์คนหนึ่งได้ถ่ายคลิปรถถังของไทยในแนวหน้า แล้วนำไปโพสต์ลง TikTok พร้อมบอกพิกัด เพียงเพื่อหวังจะได้ยอดวิว ซึ่งเป็นการกระทำที่เป็นภัยต่อความมั่นคงอย่างร้ายแรง ดังนั้นภาพตอนนี้คือ เรากำลังเผชิญกับสงครามในหลายมิติครับ ทั้งการยั่วยุทางทหาร เกมสกปรกบนเวทีโลก และแม้กระทั่งภัยจากความรู้เท่าไม่ถึงการของคนในชาติเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันและเฝ้าระวังอย่างถึงที่สุด คุณคิดว่าไรเดอร์คนนี้ควรถูกลงโทษหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ